สวัสดีค่ะ ฉันสนใจรถยนต์รุ่นฮอนด้าซีวิคที่คุณมีอยู่ ไม่ทราบว่ารุ่นนี้มีโปรโมชั่นหรือส่วนลดอะไรบ้างไหมคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่สนใจรถยนต์รุ่น Honda Civic ค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรุ่นนี้อยู่ โดยมีส่วนลด 5%สำหรับการซื้อเงินสด และดอกเบี้ยพิเศษ 0%สำหรับการผ่อนชำระ 60 เดือนค่ะ
ฟังดูดีค่ะ แต่ฉันอยากขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมที่รวมอยู่ในราคามีอะไรบ้างคะ
ในราคาโปรโมชั่นนี้จะรวมชุดแต่งสปอร์ตล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว และระบบนำทาง GPS ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีประกันภัยชั้น 1 ฟรีเป็นเวลา 1 ปี และบริการบำรุงรักษา 3 ปีหรือ 60,000 กิโลเมตรค่ะ
ถ้าฉันต้องการติดตั้งระบบเสียงที่ดีกว่ามาตรฐานและติดฟิล์มกรองแสงคุณภาพสูงคุณสามารถเสนออะไรเพิ่มเติมได้ไหมคะ
เรามีแพ็กเกจเพิ่มประสิทธิภาพระบบเสียงที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ค่ะ และสำหรับฟิล์มกรองแสงเราสามารถอัปเกรดเป็นฟิล์มคุณภาพสูงที่ป้องกันความร้อนได้ดีในราคาพิเศษได้ค่ะ ถ้าคุณสนใจทั้งสองอย่างฉันสามารถเสนอส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีก 2%จากราคาโปรโมชั่นได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ข้อเสนอน่าสนใจมาก ฉันขอถามเพิ่มเรื่องการรับประกัน ถ้าฉันต้องการขยายระยะเวลารับประกันเพิ่มเติม คุณมีตัวเลือกอะไรให้บ้างคะ
เรามีแพ็กเกจขยายการรับประกันได้ถึง 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร ซึ่งจะครอบคลุมทั้งระบบเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้าค่ะ ราคาแพ็กเกจนี้อยู่ที่ 30,000 บาท แต่ถ้าคุณตัดสินใจซื้อวันนี้ เราสามารถเสนอส่วนลดพิเศษอีก 10%สำหรับแพ็กเกจนี้ได้ค่ะ
ยอดเยี่ยมค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลทั้งหมด ถ้าฉันต้องการทำสัญญาซื้อขายในวันนี้ คุณสามารถดำเนินการได้ทันทีใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ เราสามารถจัดการทุกอย่างให้คุณได้ภายในวันนี้ คุณเพียงแค่ต้องเตรียมเอกสารประกอบบางอย่าง เช่น บัตรประชาชนและหลักฐานการชำระเงิน หลังจากนั้นเราจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นทันทีค่ะ
ดีมากค่ะ ฉันคิดว่าฉันพร้อมจะทำสัญญาแล้ว ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือและข้อเสนอที่ดีค่ะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณที่เลือกเรา ฉันจะเตรียมเอกสารและพาคุณไปดูรถได้เลยค่ะ